ย้อนกล่าวถึงเจ้าแสน
กบ
แสน ถึงไหนแล้วเพื่อน
ถึงบ้านกูแล้ว
ถึงบ้านมึงแล้ว
ใช่สิวะ
เอ๊ะแล้วทำไมบ้านช่องมึงเงียบเชียบขนาดนี้ล่ะเพื่อน
ไม่รู้สิไม่รู้ว่า
เออ
แม่จะอยู่บ้านหรือเปล่า
เฮ้ย
แล้วแล้วนี่ไปไม่อยู่บ้านตั้งนาน
อืม
ไปเอารูปใครเขามาติดบ้านเนี่ยแม่
รูปพ่อมึงหรือเปล่า
อ๋อนี่พ่อกูเอง
เออใช่ไหม
พ่อกู
เล่นดีๆนะ
ทำไมอ่ะ
มึงเห็นไหมเจ้าภาพเขาเพ่งเล็งเราอยู่
มองทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนี่ย
เออกูไม่รู้จะมองเอาใจใครไม่ถูกเลยเนี่ย
เฮ้ย แม่กูเนี่ยอยู่
แม่อยู่
อยู่บ้านหรือเปล่าไม่รู้นะต้องลองเรียกดู
เฮ้ยบ้านช่องเงียบลองเรียกดูสิ
แม่ แม่ครับแม่
แม่ แม่
แม่ แม่แม่อยู่บ้านหรือเปล่า
แม่
พี่ครับพี่ครับใครนะครับ
ผมสิงห์เองครับ
อ๋อพี่สิงห์ครับตอนนี้แม่พี่ไม่อยู่แล้วครับ
เอาแล้วแม่ผมไปไหนนะครับ
เมื่อคืนมีโจรปล้นบ้านแม่พี่โดนโจรฆ่าตายแล้วครับศพยังหาไม่เจอเลย
แม่
สิงห์
แม่
แม่มึงตายแล้วเพื่อน ไอ้สิงห์
แม่
แม่สิงห์ตาย
ต้อง ต้อง อุ้ย เอาไอ้ชิบหาย เป็นอะไรเนี่ย
เสียใจแม่งตาย
ก็แม่กูไม่ใช่แม่มึง
พ่อครับผมเล่นดีไหมครับ
เดี๋ยวสิ
แอบจ้องตาไปกระพริบเลยนะ
มึงไปเช็คอะไรกับพ่อเขาล่ะ
ผมเล่น เล่นเพื่อพ่อ
มึงไม่ต้องเสียใจขนาดนั้นนี่แม่กูไม่ใช่แม่มึงไอ้กบ
ก็ใช่ไงแม่เพื่อนก็เหมือนแม่เรา ใครเนี่ย ใครอะไร
เฮ้ยมึงให้กูร้องก่อน เดี๋ยวค่อยเสียใจ
ลอง ลอง
มึงเสียใจอย่างกับเป็นผัวแม่กูเลย ต้อง นั่ง วิตก หัวอกตรม รู้ข่าวแม่ ผม เมื่อตาย เรามาไม่ทัน วันสุดท้ายบาปกรรม อันใด ขวางกัน มิได้อยู่จอแจ รินน้ำไม่แม่สักจอกไม่ได้วางแม่ดอกไม้จัน
มาไม่ทันดูใจแม่มึงซะแล้วเพื่อนเอ้ย
แม่
ไม่ต้องเสียใจนะ
จะอยู่ยังไงนะแม่
สวย โอ้ยแม่งสว่างตั้งนานพอกูออกมามืดเลย
แล้วใครให้เล่นเรื่องนี้ในวัดวะน่ะ โอ้โห
แม่
ลูกก็เป็นใจสวย
หยุดหยุด แม่จะเดินไป ส่งเจ๊เดี๋ยวถ้าถ้ามีปืนยิงโป้งขึ้นมาไตห้ากันพอดีนั่นเลย
ตายแล้วอีสวยแล้วพ่อมึงล่ะพ่อสดอยู่ไหน ไอ้สด
นั่นนะสิ ฮะ
พี่สด
อ้าว
วะเรียกกูเหรอ
เอา
แล้วแกมาแอบ
แล้วมึงไปยืนทำไมข้างล่างลูกเต้านะฮะ
ตกใจ
โอ้ยแกก็พาฉันตกกระใจ
ทำไมอะ
พี่สด แกเข้าไปสิถึงแล้ว
กูว่ามันมันมันจะมืดไปนะดูไปดูมานี่ ไฟมึงคาดเปล่าเนี้ย ไม่ต้องดูข้างที่ดีเว้ย
เฮ้ย
เป็นเฮียอะไรเนี่ย
เอา นั้นไง
เดี๋ยวก่อนมึงอย่าเพิ่งเปิดเพลงนี้
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว
มึงรีบเทมึง
เอาเอาเอางี้เอางี้ บ้านของอีซ่ายก็วังเวงวังเวงน่ากลัวน่ากลัว กูในฐานะ ที่เป็นคุณหลวง
เออ
มีอำนาจได้คาดในหมู่บ้านนี้
เออ
ต้องมีคนเข้าไปดูข้างในว่าอีซ่ายมันเป็นยังไงบ้าง
ใช่
เออ
กูขอใช้สิทธิ์ ใช้มึง อีซี่ให้มึงเข้าไปดูข้างในไป
อ้าว มึงนี่พัวแห่งชาติจริงๆเลย
จ้ะ
กู ในท่านะคุณยิ่งสมศรีหิมแมมโบ กูขอใช้สิทธิ์เมียคุณหลวงขอให้ขอให้ อีสวยเข้าไปดู กูกลัวนะ ไปที่ลูก
ฉันสุดสวย
อืม
เป็นลูกคนเล็กของพ่อหลวงสุด
ใช่
เออ เฮ้ย มึงเอาห้อนห้าห้าอะไร
ชาร์จมา
คือ ฉันฉันขอใช้สิทธิ์ ให้
ไปลูก
พี่สวงเข้าไปดู
เอา
ไป
ฉัน ส้วม ในฐานะเป็นคนรับใช้ของคุณหนูสุดสวยหรือเป็นเมียน้อยของไอ้สด
เอาอีก
อีส้วมจ้าจ้า
มึงพูดส้นตีนอะไรเนี่ย
อีซ่าละเลว
มึง
ว่าแล้ว
เปล่านะเข้ามาเองฉันเปล่าชวน
มึง มึง กูไม่เคยไปอ่ะ
เอา
มึงอย่าอย่าไปเชื่อมันไม่จริงจ้าไม่จริงจ้า
ใหญ่กูรู้นะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
มึงนี่เห็นกันชนใหญ่ๆไม่ได้เลย
ชอบของเหม็น
เอา
ส้วมขอใช้สิทธิ์นี้ให้ไอ้เหี้ยสดเข้าไปดูจ้า
เออได้เดี๋ยว
โหมันเรียกมึงไอ้เฮียสด
เออเดี๋ยวกูเข้าไปดูไปดูให้เอ้าอีเหี้ย
นับถือ
เอา จ้าจ้า
แล้วมึงมาใช้กูได้ไงเนี่ย
ก็ฉันก็กลัวผีเนาะ
เนาะ
จ้า
เออเนาะเนาะก็เนาะ
อีอีนี่เขาอยู่สุพรรณเขตไหน
เอา
เองฮะ
เขตอีสานตอนบน
แม็กเนาะ
ฉันฉันกึ่งโคราช
อยู่อยู่อีสานตอนบนเป็นลูกครึ่ง
อ๋อสุพรรณบน
แล้ว
อืม
สุพรรณสุพรรณฝั่งบนนะดิ
อืม
เนาะมาเนาะกูงงเลยเนาะ
ลิเกนานาชาติ
งง
กลัวพี่เนาะ
งง งงเหมือนกันเนาะเอาไปไปไป ไปดูกัน
ไป
โอเค
มึงตามติดตู้กูเลยนะ
ได้จ้ะพี่
มีอะไรมึงคอยระแวงหลังให้กูด้วยนะ
ได้จ้ะ
ตามมาเลยนะ
เออนะ
เอาไปเยอะ
เดี๋ยวกูนำแล้วนะ
ได้จ้ะพี่
เอาแล้วนะ
ไปจ้ะเอีย แม่ลำลีลำไร
หนึ่งสองสามไป
ไป
โอ้ยไม่กล้าว่าเฮ้ย
สวย
พูดเดียวก็พูด
เออ
ศพแม่มึงอยู่ไหนก็ไม่รู้
เข้าไปตัวนี้เปิด
ตามกูมาเร็ว
รู้เลย
เข้าไปตัวนี้นะก็เยอะแต่จะมาตีน้ำ
ตามมา เร็ว
เดี๋ยวถ้าเจอศพเดี๋ยวกูเป็นเจ้า
แม่เอาแล้วเพราะว่า
สวย เออ
แม่น่ะเข้าไปก็พอได้เพราะ
ใช่ลูก
โอ้ยชิบ
ว่าเพราะว่า
เออ
หาย กูจะถึงในบ้านตู้ยังไส้หัวกระไดอยู่เลย
ก็กูกลัวพี่อะ
ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรน่ากลัวมากกว่ามึงแล้วในเนี้ย
เอา
ตามติดกูมาเลย
ว่ากูแต่กระดูดนมกูนั่นแหละมึง
ตอนนั้นมันมืดกูมองอะไรไม่เห็น คนนู้นเดี๋ยวโป๊ตี
สวยตามแม่เดินตามแม่ลูก สวยนี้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 
เบรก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 
โอ๊ ย แม่กูชอบฉากนี้แหละ
เออไปไปไป ไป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 
ไปพี่ไปพี่
เบรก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  ดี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 
กูฟิน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูว่ากูเดินถอยหลังดีกว่าวะ
มา
ตามมาตามมาตามมา เบรกเบรกเบรก
อ๋อนะ อีทีนี้ละมึงได้น้องยี่ว่าแน่
ไปมาตามมาเร็ว
ยี่สิบยี่สิบรออยู่
ระแวงหลังหมดแล้วเนี่ย
มึงเอามามึงไปเก็บได้ไหมเนี่ย
เอาอีกกระปู แม่งเอ้ย
เอ้ยไม่ยอมล้มเลย
ตามกูมา
เก่ง
หมาแข็งแรงว่ะ
รอ รอตรงนี้นะ
ได้จ้ะ
ลูกจะไปหาศพแม่ที่ไหนวะ
ถ้าเกิด กูเรียกมึงเอาเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิ
จ้ะพี่
เดี๋ยวเราจะต้องแจ้งกู้ภัยนะเพื่อนมูลนิธิปวีณาหาแม่มึง
อีสวย
มึงพูดอะไรวะ
มาเนี่ย
เฮ้ย โอ๊ยแม่มึง
เฮ้ย
เฮ้ย
ตกตกบ้านตกบ้าน
เฮ้ย
ตกใจหมด
เสียงคนอยู่ในบ้าน
เฮ้ยหรือ
ใครวะ
ขโมยหรือเปล่า
ขโมยหรือเปล่าวะเฮ้ย
เฮ้ย
มันอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
กูอยู่ข้างหลังกูเลยเนี่ย
หรือว่าแม่มึง
โจร
เฮ้ย
ผี
โจร
โจรแน่
โจรแน่เลยโจร
มึง
ชักปืนครับชักปืนยิงตุ๊บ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 เฮ้ย เฮ้ยจะปุ๊บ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 อ่าจะปุ๊บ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 เฮ้ยติ๊กตุ๊
โถ่ไอ้เวร มึงเป็นอะไรเนี่ย
ท่านไม่ต้องกลัวครับแก๊ปมันเปียก
แม่มึงยิงใคร มึงเห็นไหมนะคนทั้งคนยืนอยู่
ยิง โจรไงกลัวโจรมันกลัวปืน
มึงน้ามเขาเรียกว่าโจรหรือเปล่า
มึงเป็นเมียเป็นแม่กูถามจริงเหรอ
ยิงงัวยิงตัวใครดูดนมกูเป็นลูกกูหมด
เอาแล้วมึงอะเป็นใคร
ขอเป็นลูกบุญธรรมได้ไหมครับ ผมไม่ดูดหรอกเอาลิ้นแตะ
เดี๋ยวมึงตาย ไอ้เวน
กบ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 
ชีวิตนี้มึงไม่ได้ชอบจริงๆนะกบนอนตักยุงนะ
ๆทำไม
ล้นห้าจะเหลือ
โธ่นุ่นก่อนติ๊งต้องเลย
กบกบพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวคืนนี้พาไปกินเบียร์
อ่ะ
ไอชาติกบ
เฮ้ย มึงใครอะ
ไอ้เติ้
ผม
มึงใคร
ลไอ้เลวไอ้ชั่ว
อะไร
มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
ผมเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
เป็นเจ้าของบ้าน
ใช่ครับ
มันเป็นผัวไอ้ซ่ายเหรอ
ไม่ใช่ครับผมเป็นลูกแม่สาย
ชื่ออะไรอะ
ชื่อว่าสิงห์ครับ
ฮะ ไอ้สิง ใครไว้ห้าสิงไหน
ฮะ
สิงไหนอะ
ไอ้สิงไง
แล้วทำเหมือนจำได้
เฮ้ยจำไม่ได้แล้ว
เมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยผมก็ไปวิ่งเล่นหน้าบ้านคุณหลวงนี่แหละครับ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ผมไปเรียนมากลับมาได้รับข่าวร้ายเขาบอกว่าแม่ผมตายแล้วเนี่ย
แม่มึงตาย
ใช่ครับแล้วผมจะทำยังไงผมหาศพแม่ผมไม่เจอเลย
โธ่อีซ่ายตายซะได้ก็ดีแผ่นดินจะได้สูงขึ้น
อะไร
เอา
อ๋อ
นี่แม่ผมนะ
เออเอาไม่เห็นศพด้วย ยังหาศพก็ไม่เจออีก
ยังไม่เจอเลยครับ
มึงดูทั่วหรือยัง
เออก็ ยังไม่ทั่วเท่าไหร่อะครับ
แล้ว
อืม
มึงดูในห้องห้องนอนแล้วดูหรือยัง
เออยังเลยครับคุณหลวง
บ้านมึง บรรยากาศวังเวงวังเวงเนาะ
เออ
ผมว่าแม่ไอ้สิงห์นี่ต้องโดนฆาตกรรมนะครับ
ใช่
กลัวแล้วกูไม่ชอบเพลงนี้เลยอะแต่ว่ากูก็ต้องฟัง
อาจจะเอาศพไปซ่อน พี่กูกลัว
ตลอด
กูก็กลัว
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยฮะ
โอ้ยหวังเวง
น่ากลัวมากเลยอะ โอ้ย เฮ้ย
สบายไหมจ๊ะ สบายไหมจ๊ะ
อีสวย
สวยลูก
ลูกสาวแล้วเอาเอา
สบาย สบายไหมจ๊ะ
สวย
สวย
สบาย
สวยลูก สวยไปไหน
โอ้ยสวย กูอยู่นี่นี่
ไอ้กบ
ไปไหนเนี่ย
ไอ้กบ
อะไร
นั่นไง
อะไร
หัว
มึงอายุอะไรกับคนใช้กู อะ ไปไปฟังโน้นน
กูไม่ช่วยนะกูบอกก่อน
เออ
เบาๆบ้างมึงอะ
คุณหลวงครับช่วยผมดูหน่อยเถอะครับ
เออเดี๋ยวกูช่วยเอง
น่าไปให้พี่ชายดู
มันต้องมีคนไปดูว่าในห้องนอนมีศพอีซ่ายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน มึงไงอีส้วม
อ้าว
มึงก็เข้าไปดู
ทำไมเป็นฉันเรา
ว่าในห้องนอนอ่ะ มันมีใครเอายังยิ้มยังยิ้มอยู่สังเงียบอะ
โคตรแม่ผีผู้ผีโพง
เขาไปดู ว่าในห้องนอนนะมีศพของใครหรือเปล่า
ตายแล้ว
ไม่ต้องห่วงกูเดี๋ยวกูแล้วก็เมียกูจะเอาอีห้าไม่รอเลยเอา
ไอ้
ไม่รอกูแล้ว
กูไม่รอใครทั้งนั้นแหละ
โน เดี๋ยวหายจากฉากนี้พี่เข้าห้องน้ำไปเป็นเพื่อนพี่หน่อยนะ
กลัวก็กลัว
ทำไมอ่ะ
โอ้โหติดเมนเชียว ขี้ทีขนตูดลุกสู้
ดูเลยดูเลย
มีใครอยู่ไหมเนี่ย ป้าจ๋า ป้า โอ้ my god อุ๊ยอุ้ยมันเยิ้มๆเลยอะ คุณหญิงจ๋า สายขอไปตากผ้าก่อนนะจ๊ะสายไม่อยู่แล้วจ้า
เฮ้ยเอา อีโธ่อีสั้นขวานเลี้ยงเสียเขาซุก ใจไม่กล้านี่ว่าใจป๊อต
ลูกกูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
จะอ้วกอีกแล้วอีสวย
มึงอะ
ใคร
ไอ้แดนเซอร์ก๊อตจักรพันธ์ เขาไปดูที่ข้างในมีอะไร
ให้ผมเข้าไปดู
เออมึงเข้าไปดูเลย
ได้ครับผีผมไม่กลัวอยู่แล้ว
เออมึงเก่ง
อ่ะแค่เนี้ย
เออเก่งไงเข้าไปดูดิ เดี๋ยวสักวันนึงกูจะตะกอคอปากมึงเนี่ยเนี่ย
บรรยากาศมันวังเวงเหลือเกิน แม่ถ้าเจอผีสวยๆสักคนจะจับทำเมีย เออกินหมูมามเชียวนะ ช้อนเชิญไม่มีไงเรา แดกหัวใจซะด้วย เออ เฮ้ยไม่ไม่เฮ้ยไม่อยู่แล้ววะ
เฮ้ย ไอ้
ไอ้ก๊อฟ
โธ่ลูกก็ไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ไปแล้วทีนี้
ผมเนี่ยเหรอ
เออมึงเข้าไปดู
เออผมดูเอง
แม่มึงอะเข้าไปดูเลย
แม่ผมเนี่ยเขาไม่หลอกผมหรอก ไม่มีหรอกนะ
เออดูเลย
เชื่อผมเถอะ
ใช่
แม่ที่ไหนจะมาหลอกลูกตัวเองตัดใจดูสักที
ระวังตัวนะวะ
เฮ้ยอะไร
ระวังบอกให้ระวังเนื้อระวังตัวไว้
กำลังทำใจกล้าอยู่ เอาวะ ดูสักที แม่ที่ไหนเขาจะมาหลอกลูกตัวเองหนึ่งสอง ฮึบโอ้โห โอ้ย กูว่าอีฟ้าสกปรกแล้วนะ ตัวนี้สกปรกกว่าพี่ฟ้าอีก โอ้โห ลิ้นแดงแป๊ดเลย แม่ แม่แกกินอะไรอ่ะ แม่ เอาแค่น่ากลัวพออย่าเอาถึงสกปรก แม่โอ้ แม่พอแล้ว แม่โอ้ ไม่ไหวแล้วแม่ถ้าเป็นแบบนี้จะไปก่อนแล้วแม่
เฮ้ย ไอ้ติ
มันเจออะไรวะนะ
ถึงเวลาแล้ว ลูกสาว ได้เวลา ทดแทนพระคุณพ่อแม่ไป
น้ำตาไหลแล้ว
ไปช่วย
ไม่ต้องไม่ต้องซึ้ง กูเลี้ยงมาไม่ต้องซึ้งในพระคุณขนาดนั้นเข้าไปดู
ไปสิลูก ไปแทนพ่อกับแม่หน่อย
ไปดูให้ใกล้ๆเลยลูกไปดูให้ใกล้ๆจ้าๆเลยนะ
มีอะไรอยู่ โอ้โหจริงจัง แมงสกปรก ว้าย พี่สวย พี่สวยใจเย็นลูก
โอ้
ลูกกูจะลากแตกแล้ว อีตัวนี้จริงจังด้วย
เอาทุ่งไหมไอ้นู่
ไหวไหมลูก
เฮ้ย เออ เฮ้ย กินหมาไป
เออ
เอามากูให้พี่กินแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้นู่ เรียกผีกบผีกบ
พี่กบ
เออเมื่อกี้เรียกไอ้กบเต็มปากเลย
หยุด เฮ้ย
อะไร มึงวิ่งมาทำไม
เป็นไรลูก
วิ่งมาทำไมเนี่ย
มึงเป็นอะไรสวย
ไปไปดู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 
ตาม พี่วิ่ง
ฮะ
พี่วิ่งตาม
ไม่ไปไม่มีใครวิ่งตามไปดูเลย
ตาฟาดหรือเปล่าสวย
เออมึงวิ่งอะไรเนี่ยวิ่งเป็นเด็กไปเลย
ตายแล้วลูกกูชุดเชิ้ตขาดหมดเลย โอ้ยจริงจัง
ไม่กลัวเว้ย
เออ โอ้ย
ช่วยเป็นไรลูก
มึงเป็นอะไรเนี่ยสวย
พี่วิ่ง
ฮะ
พี่วิ่งตาม
ไม่มีใครวิ่งตามใครวิ่งตามมึงที่ไหน มัวแล้ว
ช่วยใจเย็นลูก แม่งพี่ยังได้กระตัง
เนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ยที่แม่งล้วงไปเลย เฮ้ย โอ้ยอีอีห้าน่ากลัววะ
พี่สวยไปแล้ว พี่สด
หืม
เอาไงดีเลือกแกกับฉันเนี่ย
นั่นเหลือเราสองคนเอาไงล่ะ
เอาไงล่ะในฐานะที่เป็นพวกไปสิพี่
อืมมึงพูดอะไรเดี๋ยวกูตบปาก
เอา
อย่ามาพูดอย่างนี้นะกูลูกผู้ชาย lady first อยู่แล้ว
หืม
มึงอะไปไปดูก่อน
ให้ฉันเหรอ
เอ้าไปดูเถอะ
จะดีเหรอพี่
พี่ไม่รอพี่ด้วยกันแล้วเข้าไปดู
เอา มึงก็พูดได้อย่างนี้ แม่ง มีอะไรอยู่ข้างในกันแน่ ไหนกูขอดูหน่อยสิ โอ้ย ภาพติดตาเลย แม่งทำเสมือนเลย ไอ้ชาติ มึงมาที่ไหนกันเนี่ย แม่งเอ้ย เหี่ยวจะแตกอยู่แล้ว
อะ
พี่พี่สด
อะไร
กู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 ไปแล้ว
โอ้ยอีห้านี่ก็ร้องเก่งจังเลยเดี๋ยวพาไปประกวดไม้ทองคำชิป แน่ ดีนะ เรามีของดีติดตัวอยู่ พี่เพิ่มไม่กลัวหรอก นี่ นี่ หลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุ องค์นี้นี่ล่าสุดเลย หลวงพ่อสลิดวัดนครสวรรค์
อืม
แม่งอดีตเจ้าคณะนะเว้ยอดีตเจ้าคณะนะเว้ย โอ้ เดี๋ยวมึงเจอกู เข้าไปดูก่อน
เออ
สาธุ หมดซะ อืมมาไอ้พี่ยังไงไอ้พี่ที่พ่าย มึงจะเก่งสักแค่ไหนวะ ไหนกูขออยู่ให้มันจ้าจ้าได้เฮ้ยจ้าป้าอาจ้าอ้าว โอ้ ก็ไม่เห็นมีอะไร กลัวกันไปเอง ไม่คุณนึกว่าเจอพี่อุ้ยเฮีย
เออ เออ โอ้ ฉี่ราดเลยครับ เออ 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 อืม เออเออ เออ เออ
น่ากลัวน่ากลัวชีวิต ไปแล้ว อุ๊ยอะไรอะ
อืม อืม
ไม่เอา
เออ อา เออเออ เออ อา
อิ่มแล้วอะ ไม่กินได้ไหม
อืม
ทิ้งนะ
อืม
เก็บไว้กินบ้านก็ได้ ไปเลิกหมดเลย ปกติกูก็สกปรกอยู่แล้ว พากูโสโครกซะอีก ไปแล้วนะ ไปเจอกันไหม อืม อืมไม่ใช่ บ้าจะมาล้างทำไมแล้ว ไม่ต้องมาล้างหรอก แค่กางเกงในก็ล้างตูดพอแล้วไปเจอกันไหมนะ มีอะไรโทรหา โชคดี อืม เอา อยากได้กูให้อีพี่เฮียกูไปละ
ไปสิ
มาแล้วเว้ยเว้ย เฮ้ยแม่งเอ้ย ได้
เฮ้ยก็มองใจบ้าน ตาย
พี่ห้าตาตายกูไม่เคยเจอ
ไปยันห้าอะไรมาเนี่ยมึงเนี่ยเหรอ
ไม่รู้พี่เอาอะไรให้กูแดกก็ไม่รู้
แม่ง
เมื่อกี้กูชิมไปชิมมากูว่าน่าจะเป็นขี้
พี่สด
ฮะ
ใครตดวะ
ไข่แล้ว
แม่งเหม็นยังไงก็ไม่รู้
เลิก
เหม็นเหมือนตดเลย
เฮ้ยแล้วลูก
อะไรวะ
อ้าวนี่เซตเดิมเลยดีวะ
ใครวะ
เพื่อนเพื่อน
นั่นสิ
ฮะ
เพื่อนเพื่อนหนู
เพื่อนเองเหรอ
ใช่อยู่ในหมู่บ้านมันวิ่งหนีผีเหมือนกันละมั้ง
ไอพวกนี้นี่รับค่าตัววิ่งหนีพี่เหรอ
ใช่
กูเห็นอยู่ลงกิษดาลุงฟ้าบ้าก็วิ่งอย่างนี้ มานี้ก็วิ่งหนีอีก
จับมือกูนิดเดียวเหม็นติดมือเลย
อืมเฮ้ย แล้วลูกสาวล่ะอีโน่
อยู่นี่
อยู่อยู่ข้างแม่ไหมลูก
สวย
หนูอยู่ข้างแม่สุดๆได้เลยได้เลย
กอดแม่ไว้ลูกกอดแม่ไว้มึงกอดลูกจะเล่ากอดลูก เออ
มาไหมจ๊ะมา
หืม
แน่จ้าแม่
อีสวย
อะ
แม่บอกให้สระผม แม่ง หืมพี่สด
เป็นไงฮะ
ลูกมึงจะมีผัวไหมเนี่ยหัวเหม็นขนาดนี้เนี่ย
เอ้ยเราเรามากันกี่คนวะ
กี่คน
บ้าน บ้านเรามากันสี่
เออ
เออแล้วก็บ้านไอ้ติ้งมากันอีกสองเป็นหกคน
สอง เออ
ลองนับเพื่อคาดคนใดคนหนึ่งไปเราจะได้รู้
ใช่
ได้จ้ะพี่
คุณเริ่มก่อนนะ
เออ
หนึ่ง
สอง สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
เฮ้ยนี่ไงตรงนี้แหละตรงนี้ตรงนี้
นี่ไงกูเจอแล้วมึงนี่เองอีพี่ชิบหายมานี่มานี่เอาพี่เฮียอีพี่จังไรอีพี่เวนพี่ไปไปที่รักไปลุกไปมาหาพี่ที่รักไปกับพี่นี่
โอ้ เย่เอาละครับตอนนี้ชาวบ้านแตกตื่นครับผียายสายออกอารวาสนี่
มาเละ
ขุดมาจากหลุมไหนครับเนี่ย
เวรกรรม แม่งตามลอกตามล่อน
นั่นสิ
ไม่จบไม่สิ้น
สาย
อุ้ยอย่าให้กูเจอนะ
โอ้โหชาวบ้านแตกตื่นแล้วครับนี่ เฮ้ยไปแล้วครับยายสายหลอกจนหัวกระโหลนหมดแล้ว เฮ้ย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 นี่
อ๋ออ๋อเฮ้ยอ๋อเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
โอ้โห
เฮ้ย
มีโชว์พิเศษไว้
เอามาอีกคนครับนี่นี่
เฮ้ย
ใครวะน้า
ไอ้กบ
ใครวะน้า
ไอ้กบ
กูว่าน่าเอาเสื้อกูนะให้พวกมันใส่นะ เต้นเหมือนนะ
ไอ้กบ กูรู้แล้วมันใคร
ใคร
ไอ้นี่คนฆ่าแม่กูว่าบอกว่า
ไม่ไม่ใช่คนละคน
ไม่ใช่เหรอ
อืม
เขาบอกมันอ้วนๆไง
อ้วนแต่นี่ขาดำไง ใส่เป็นไก่สามสายพันธุ์
บางบางบางทีก็นั่งคิดนะเมื่อกี้เนี้ย
ทำไม
กูดูเฮียอะไรอยู่เนี้ย
เออ
เออวิ่งชาวบ้าน
นี่เสียงในหัวคนดูเหรอ
ใช่เสียงในหัวกูนี่แหละเฮ้ยเดี๋ยว
อะไรพี่
ลองนับดูเปล่า
นับสิ
เพื่อข้าไปเราจะได้รู้
เออ
หนึ่ง
สองสามสี่
ห้า
หก
เจ็ด
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่คนนี้คนนี้ตัวสีฟ้าเลย
อ้าว เกินมาหนึ่งคนต้องเจอครับนี่เฮ้ย
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ย
ฮึบกระทืบเอาเลย
เอาแล้วครับนี่
เอาเลยไปไปที่รักที่รักไปที่รักไปกับพี่เร็วไปเร็วที่รักไปเร็วไปที่รัก
อ้าว นี่ครับโอ้โห มันเกินมาจากไหนหนึ่งคนครับเนี่ย
โอ้ชิบหาย
ไปกันต่อครับโอ้โหทำไมไม่เช้าสักที ผีก็ดุเหลือเกินครับหมู่นี้ อ้าวเฮ้ เอาแล้วครับรับรองยิ่งดึกยิ่งดีครับนี่ เฮ้ย หนีมาจนสุดปลายทาง
พี่สอด
เออ
พี่สอด
เออ
นางงพ่อ
ไอ้ชาร์จมามึงห้าวอะไรตอนนี้เนี่ย
อืม
หลวงนั่งเลย
นั่งไงล่ะ
นั่งเลย
ไอ้ห่าววิ่งแซงกูตอนไหนวะ
นั่งก่อน
ไม่นั่งไม่ได้นะ
นั่งเถอะนับเลยครับคุณหญิง
อืมจะดีเหรอ
กูกลัว
ไม่ต้องกลัวจ้ะ
อืม
แม่
เออ
เร็วนับเลย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าเปลี่ยนฝั่งมานับฝั่งกูไหมล่ะ
ไม่
ไม่ได้เดี๋ยวกูนับก่อน
ใช่
มาหนึ่ง
สอง
สามสี่
ห้า
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่ยังไม่
มาถึงคิวผมนับแล้ว
ไม่ต้องนับก็ได้อะไรที่มันไม่ต้องทำมัน
เออ
ตกใจ
หก
ไอ้ห้าพอนับนับก็ไม่
หก
รู้แล้ว
หก
กูรู้แล้วเดี๋ยวกูเช็ดให้เนี่ยเห็นไหมแล้ว
จมตีนกูแน่
เป็นกรรมของกู แปด
เออ เกินไหมนี่คุณหลวง
เกินไปแล้ว
ผมหก
อืม
กูว่าทอดฟันไปแปลงก่อนไหมล่ะ
ผมหกแล้ว
กูมึงมึงหกใช่ไหม
เออ
อีหนูอีหนูรับอะไรนะลูก
นู่นนับห้า
นับอะไรนะ
ห้า
โอ้โหอะไรอ่ะ
เป็นไง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออทำไมจ๊ะ
เขาเป็นหัวหน้าวันนี้
ก็นับ ห้า
โอ้โห ห้านี่ตายมากี่วันแล้ววะ
โอ้พวกก็ได้ผู้เลี้ยงไหมเนี่ย
ล้อเล่น หยอกเล่นนะ
เออ
หก
อืม กูนับ เซเว่น
อืม
เซเซเว่นไง
เซเว่นอี
เซเว่นมันแปลว่าอะไร
เอาไม่ได้เรียนมาแล้ว
เออ
โง่อะเซเว่นก็แปลว่าเจ็ดไงแล้ว
เอานี่ไงแกนี่แหละเกินแกนี่แหละ
เจ็ดอย่างนี้ต้องเจอครับโอ้โหเกิดมาแบบนี้นี่
เดี๋ยวไอ้ไอ้เดี๋ยว
เอาละครับนี่
ไอ้พวกจะพายนี่กูเองคุณลวง
ยายสายหลอกไปเรื่อยๆหนียายสายหนีผีแต่จะหนีหัวใจตัวเองได้หรือไม่และก็มาสะดุดรักที่พักใจ
ไม่ได้
เฮ้ย นี่